ได้มาเนี่ย คนอุดรธานีดูคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาซิว่าเหมือนแกงเส้นไหม เหมือนต้มเส้นขอนแก่นอุดรไหม ขอนแก่นอุดรไหม ชิมดูซิว่าเขาบอกว่าหน้าตามันธรรมดาแต่ว่ารสชาติมันเลิศ เป็นวุ้นเส้นที่อร่อยที่สุดในประเทศ
ก็แบบ
ใช่ไหมคะ
เน้นลง story
ชิมก่อนนะคะ ไหนลองชิมให้ดูสิคะ
แล้วก็ค่อยไปทำไฮไลท์
ว่ามันอร่อยจริงไหมในรีวิวซิมันร้อนเหรอคะ เป็นไงบ้างรสชาติจากตะเกียบอร่อยไหมคะ พี่น้องเบิ้งมันจะมีอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าเต้าหู้หรือเปล่า
ร้อน
อ๋อในประเทศไหมคะไม่ใช่ประเทศ อร่อยที่สุดในแถวนี้ไหม แถวนี้อร่อยที่สุดไหม
มือ
เด็กเขาจะพูดความจริงนะฮะเด็กบอกว่าไม่ใช่อร่อยที่สุดในโลก แต่อร่อยที่สุดในตอนนี้ไปซิก่อนพี่น้อง
อันนี้เอาน้ำให้นัตตี้
รสชาติมันเป็นยังไงงงงไหม
อะไรนะคะ
รสชาติมันงงไหม
ยังไม่กิน
มันเหมือน ต้มเส้นต้มวุ้นเส้น
ต้องพริกไทยใส่
เผ็ดไหมแม่
แล้ว
เอาพริกไทยใส่
เหมือนต้มวุ้นเส้นแล้วใส่ซอสหวานๆนิดๆ
น้ำซุปเรา
ถ้าถามจากใจว่า
น้ำใส่
พิเศษไหมเดี๋ยว
เอาใส่อะไรอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยอยู่แต่ว่า ไม่ว้าวเท่าไหร่เพราะว่า นางเป็นวุ้นเส้นเหมือนแกงเส้นแล้วก็นาง เป็นหวานๆนิดๆ
ตามความเป็นจริงเนาะชิม
แต่อร่อยนะอร่อย
เอาพริกไทยอ่ะอร่อยเลย
นี่อะไร
อันนี้ น้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นไง
ไปใส่อย่างนี้เหรอ
แมน
เพิ่มน้ำเหรอ
มันจะแข็ง
คิดถึงอันนี้มาก เจ๊น้อยมาก เจ๊น้อยขอนแก่นมากว่าเวียดนาม
เจน้อยตอนตีสอง
บะหมี่กัลยา ว่ากันไป แต่ตอนนี้เราต้องใส่พริกก่อน
มีแบบเวอร์ชันนี้ด้วยนะ
อุ้ย
ไม่ชิมก่อนเหรอ
คือลวกวุ้นเส้นใส่น้ำจิ้ม
ใส่ทีเดียวเลย
เผ็ดบะหมี่
ใส่อันนี้แล้วอร่อยนะ
เขากินได้พอดี แม่ก็ใส่แล้วก็บอส
แล้วดูร้านคนเยอะมากนะ นึกว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับผมร้านคนเยอะมาก
นี่
อืม เต้าหู้เหรอหรืออะไรหรือเกี๊ยวหรืออะไรอุ้ยมันมีไส้นะ
อืม
นายมีไส้หมูนะ
เต้าหู้แคะ
เนี่ยนายมีไส้หมูนะ อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
เต้าหู้อร่อย นัวมาก อืม อืม
เลิศ ลูกชิ้นเป็นยังไงลูกชิ้นบ้านเขาน่ะ คือบ้านลูกชิ้นเนื้อบ้านเขาบ่เนี่ย
อืม รสชาติเหมือนลูกชิ้นมาก
<laughs> ก็ลูกชิ้น ดูนะครับดูนี่ เต้าหู้มีหมูข้างในด้วย ซึ่งวัตถุดิบก็มาจากนั่น
ใช่ ไม่อิ่มไม่งามไม่อิ่ม
<laughs>